วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานมาฝากทุกท่าน และจะพาทุกท่านมาพบกับผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบเจ็ด บุรีรัมย์ท่านจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับโปรโมชั่นดีๆจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน รวมไปถึงเคล็ดลับที่ทำให้สถานประกอบกิจการมาใช้บริการกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะผอ.คะ ใครสามารถกู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานได้บ้างคะ
เป็นผู้ประกอบกิจการและผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานค่ะ
มีวงเงินกู้ยืมเท่าไหร่คะ
ไม่เกิน หนึ่งล้านบาทต่อครั้ง เรามีลดอัตราดอกเบี้ยจากเดิมร้อยละสามต่อปี เป็นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยต้องทำสัญญาให้เสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด และชำระคืนไม่เกิน สิบสอง เดือนค่ะ
เงินที่กู้ยืมมาสามารถนำไปใช้ทำอะไรได้บ้างคะ
เป็นค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม หรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานค่ะ สามารถยื่นได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หรือสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศ หรือว่ายื่นผ่านระบบ อี ฟัน
ผอ.มีเคล็ดลับยังไงที่ทำให้สถานประกอบกิจการมาใช้บริการกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานอย่างต่อเนื่องคะ
หนึ่งนะคะ เราจัดทีมประชาสัมพันธ์เชิงรุกลงพื้นที่สถานประกอบกิจการค่ะ อันดับสอง เราจัดสัมมนาสิทธิประโยชน์เกี่ยวกองทุน ทำให้สถานประกอบการเห็นว่าถ้าไม่กู้เท่ากับเสียโอกาส และอันดับสามนะคะ เราจัดทีมที่ปรึกษาเพื่อให้คำแนะนำในการจัดทำแผนฝึกอบรม หรือวิธีเลือกหลักสูตรอย่างเหมาะสม
เดี๋ยวเราทั้งคู่จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมพูดคุยกับสถานประกอบกิจการที่กู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นสถานประกอบกิจการที่กู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน บริษัทนำเงินที่กู้ยืมจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน มาใช้ประโยชน์ในเรื่องใดบ้างคะ
บริษัทได้ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับในการที่นำเงินตรงนี้นะครับมาพัฒนาฝึกอบรมพนักงานในทุกระดับให้มีทักษะความรู้ความสามารถเพิ่มเติมครับและจะช่วยให้บริษัทได้มีพนักงานที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับเราเชื่อว่าในส่วนของพนักงานนะครับมีความสำคัญแล้วก็เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่านะครับการที่ได้รับการฝึกอบรมทักษะความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับจะช่วยให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
บริษัทได้รับประโยชน์อะไรจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานบ้างคะ
อันดับแรกก็คือได้มีเงินทุนหมุนเวียนในการที่จะมาฝึกอบรมพนักงานให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในงานมากขึ้น ต่อมาก็ยังได้ประโยชน์ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย กองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานมีประโยชน์มาก อยากจะเชิญชวนให้สถานประกอบการนะครับมาใช้บริการตรงนี้ครับ
เห็นได้ชัดเลยค่ะว่ากองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานมีประโยชน์กับสถานประกอบกิจการ ค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการฝึกอบรมลูกจ้างของตน สามารถนำมายกเว้นภาษีได้ร้อยละร้อย แถมลูกจ้างยังได้รับการพัฒนาทักษะฝีมือ เพื่อเพิ่มผลิตภาพแรงงาน ช่วยลดต้นทุนการผลิต และยังเป็นการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานอีกด้วยค่ะ
ขอเรียนเชิญผู้ประกอบกิจการ ผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ใช้บริการกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ Facebook กองส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ สาม หก ศูนย์ สาม เก้า ค่ะ